วันนี้นำเอาสร้อยข้อมือทอง 2 บาทนะคะ ลวดลายเข้าใหม่มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ บางลายก็จะเป็นลายที่เข้ามาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะ แบบที่1นะคะสำหรับลายนี้สายสร้อยเป็นลายรวงข้าวค่ะ ลายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายที่ใส่แล้วสวยมากนะคะ ใส่สวย สำหรับเส้นนี้เหมาะสำหรับคนข้อมือ 15 เซนติเมตรค่ะ แบบที่2น้ำหนัก 2 บาทค่ะ สายลวดลายข้าวโพดนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณสัก 16 เซนติเมตรค่ะ แบบที่3ค่ะ เป็นลายปล้องอ้อยนะคะสำหรับเส้นนี้ก็คนที่ชอบลายตันๆเรียบๆแล้วก็เล็กๆน่าจะชอบสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ ค่อนข้างเล็กนะคะ เหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณสัก17 นะคะ ถ้าเทียบจากข้อมือโอนี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีห้อยเป็น ตุ้งติ้งมาให้ด้วยนะคะ แบบที่4ค่ะสร้อยข้อมือ2บาทสำหรับเส้นนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ 14-15 เซนติเมตรค่ะ เส้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลวดลายนะคะ ที่ใส่แล้วสวยมากๆอีกหนึ่งลายค่ะ แบบที่5นะคะสำหรับลวดลายนี้ค่ะ ก็จะเป็นสายลาย8เสา ตัวนี้จะมีห้อยจี้น้องแมวมาด้วยนะคะ แล้วก็ น่าจะเหมาะสำหรับข้อมือขนาด 16 เซนติเมตรค่ะ แบบที่6น้ำหนัก2บาทค่ะ ลายนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นลายประคำมีนาขั้นมีนาค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวสายค่ะ จะเป็นลายผ่าหวาย เส้นนี้เหมาะสำหรับสาวข้อมือประมาณ 16 เซนติเมตรค่ะ นี่ ลายสวยมากๆอีกหนึ่งลายนะคะ ลายผ่าหวายใครเคยใส่ก็จะทราบดีว่าเป็นลวดลายที่ค่อนข้างแข็งแรงดีนะคะ ลวดลายที่7 2บาทค่ะ ลายนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าลายเสือโคร่งนะคะ ตัวนี้มีห้อยจี้หัวใจเข้ามาด้วยค่ะ ลายเสือโคร่งเส้นนี้นะคะ ก็จะมีความยาวสำหรับคนข้อมือประมาณ15 กับ 16 แล้วก็ 16.5 เข้ามานะคะ ท่านใดใส่ได้ลายสวยๆอย่างนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย สร้อยข้อมือ2บาทแบบที่8ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลวดลาย4เสาค่ะ แล้วก็ จะมีห้อยตุ้งติ้งหัวใจมานะคะ เส้นนี้ใส่ออกมาก็จะเป็นลักษณะห้อยๆรอบๆแบบนี้นะคะ น่ารักอีกแบบค่ะ ก็ในส่วนของเส้นนี้นะคะ ช่วงนี้เราก็จะมีเหมาะที่เหมาะสำหรับคนขนาดข้อมือประมาณ 15-16 เซนติเมตรค่ะ สร้อยข้อมือ2บาทแบบที่9นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็จะเป็นลายโซ่หลุยนะคะ ลายโซ่หลุยก็จะเป็นงานแบบตุ้งติ้งห้อยๆนิดนึงนะคะ สำหรับโซ่หลุยเส้นนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ 16.5 ถึง 15 นะคะสร้อยข้อมือ 2 บาทแบบที่ 9 นะคะ ลายรวงข้าวค่ะสำหรับลายรวงข้าวนี้นะคะ เวลาใส่ออกมาก็จะเป็นลายหนึ่งที่ดูเรียบๆแต่ว่าในส่วนของตัวสายลวดลายเนี่ยจะมีความสวยงามในตัวอยู่แล้ว เส้นนี้เหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ 16 เซนติเมตรนะคะ ลายสวยมากๆเลยนะคะ สร้อยข้อมือ 2 บาทแบบที่ 11 ค่ะ ลาย 8 เสากลมนะคะ ก็จะ สวยๆแบบนี้ค่ะ งานถักละเอียดละเอียดนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนข้อมือสักประมาณ 15 เซนติเมตรค่ะ ก็จะค่อนข้างกินไซส์นิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวเส้นจริงๆแล้วเนี่ยความยาวสัก 16 ค่ะ แต่ว่า จะกินไซส์ไปสักประมาณ 1 เซนติเมตรเหมาะสำหรับคนข้อมือ 15 ค่ะ สร้อยข้อมือ 2 บาทแบบที่ 11 นะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ เป็นลายที่เราเรียกว่าลายซีตรองค่ะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นลายโอ่งนะคะ คั่นด้วยลายมีนา ใส่ก็จะเรียบๆออกน่ารักน่ารักหน่อย ตัวนี้จะไม่มีตุ้งติ้งห้อยมานะคะ ใครที่ชอบงานไม่ห้อยจี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหมาะมาก นี่ค่ะ ตัวสายลายซีตรอง เส้นนี้ความยาวจะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ 16 ถึง 16.5 เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ สร้อยข้อมือ 2 บาทแบบที่ 13 ค่ะ ลายนี้นะคะเราก็จะเรียกว่าลายตามดนะคะ หรือว่าลายเกล็ดมรกตนะคะ เรียกได้ 2 แบบค่ะ มีจี้ห้อยมาด้วยสำหรับเส้นนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ 15 ถึง 15.5 นะคะ สามารถใส่ได้เพื่อนๆชมสิคะ ความสวยงามของตัวลายสร้อยนะคะ เป็นงานทอสวยๆแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ ใส่ออกงานได้เลย สร้อยข้อมือ 2 บาทแบบที่ 14 ค่ะ ลายรวงข้าวนะคะ แต่งกลางด้วยลายโอ่งค่ะสำหรับลายนี้นะคะ เวลาเราสวมใส่ตัวโอ่งด้านหน้า 5 เม็ดเนี้ยก็จะเด่นนิดนึง แต่ว่าเมื่อเราพลิกสายนะคะเราก็จะเห็นลายสวยๆของสร้อยนะคะ สำหรับเส้นนี้นะคะ สายค่ะ ลายรวงข้าว แล้วก็ตรงกลางนะคะ ลายโอ่งก็จะเป็นประมาณนี้ คือเขาจะไม่กลมนะคะ เขาจะเป็นแบบโอ่งสั้นๆกว่าลายพวกเม็ดประคำกลมนิดนึง ลายนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ 15 เซนติเมตรค่ะสร้อยข้อมือ 2 บาทแบบที่ 15 ค่ะ สายลายข้าวโพดนะคะ ตรงกลางก็เป็นประคำฉลุค่ะ แล้วก็แต่งขนาบข้าง2ด้วยโอ่ง2ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนตัวสายค่ะลายนี้นะคะ ทางร้านก็จะเรียกว่าลายข้าวโพดนี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เส้นนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณสัก 16.5 นะคะสร้อยข้อมือ 2 บาทแบบที่ 16 ค่ะ ลายนี้นะคะก็เวลาใส่ออกมาแล้วเม็ดในส่วนของที่ตัวแต่งด้านตรงกลางจะค่อนข้างเด่นนิดนึงค่ะ สายก็ยังคงความเป็นลายกระดูกมังกรนะคะ ค่อนข้าง ไม่โปร่งมากแล้วก็ค่อนข้างตันค่ะ ตัวสายที่เป็นลายกระดูกมังกรค่ะ ก็จะเป็นลายที่เป็นลวดลายประมาณนี้นะคะ ลักษณะเหมือนถักเปียนิดนึง บริเวณตรงกลางค่ะ ก็จะแต่งด้วยลวดลายประคำนะคะ แล้วก็ลายแก้วมังกรค่ะ ก็จะเป็นลายสวยมากๆเลยนะคะ ลายนี้ ความยาวนะคะสำหรับเส้นนี้ก็จะเหมาะสมสำหรับข้อมือประมาณสัก 16 เซนติเมตรค่ะ สร้อยข้อมือ 2 บาทแบบที่ 17 ค่ะสำหรับลายนี้นะคะ ตัวสายเป็นลาย 8 เสากลมค่ะ ด้านหน้าก็แต่งด้วยโอ่งแล้วก็ลายข้าวโพดค่ะ ลายที่ใส่สวยอีกหนึ่งลวดลายที่แนะนำเลยนะคะ ทั้งสายก็สวยนะคะ ด้านหน้าที่ตกแต่งด้วยลายข้าวโพด ข้าวโพดและโอ่งนะคะ ใส่แล้วก็ดูสะดุดตาดูเด่นมาก มีหัวใจห้อยด้วยค่ะ เส้นนี้นะคะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ 15.5 ถึง 16 เซนติเมตรค่ะ ตรงกลางนะคะ ประคำขนาบด้วยโอ่งไล่ไซส์นะคะ 3 ชั้นนี่ค่ะ เราก็โดดเด่นด้วยสายลายสวยๆประมาณนี้นะคะ ลาย 8 เสากลมค่ะ กลมเลยนะคะ ตัวนี้จะไม่ออกเหลี่ยมนี่ค่ะ สร้อยข้อมือ 2 บาทแบบที่ 19 ค่ะ เส้นนี้นะคะจะเน้นความเด่นของด้านหน้าที่เป็นลวดลายหัวใจค่ะ ตัวสายนะคะจะทำด้วยลวดลายเข้าทาโร่คู่นะคะ เส้นนี้ค่ะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ 16.5 เซนติเมตรนะคะ ตัวสายสร้อยที่วางทาบไว้เนี่ยก็จะเป็นทำด้วยลายทาโร่ทั้งหมดนะคะ 2 สายคู่กัน แล้วก็ด้านหน้าก็เดินลายด้วยลายหัวใจสวยๆทับลายแบบนี้นะคะ งานเด่นสวยมากค่ะ สร้อยข้อมือ 2 บาทแบบที่ 18 ค่ะ ลายข้าวโพดคู่นะคะ ลายนี้เวลาสวมใส่ออกมานะคะ น่าจะค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะ โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 1.2 เซนติเมตร สายนะคะ ก็จะเป็นลายแบบคล้ายๆข้าวโพดประมาณนี้ นี่ค่ะสำหรับเส้นนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ 17 เซนติเมตรค่ะ ตัวนี้เขาจะทำด้วยลายข้าวโพดนะคะ ลายไซส์พอมาถึงบริเวณใกล้ๆเกือบตรงกลางก็จะเป็นเม็ดลายข้าวโพดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะมารับกับส่วนของตรงกลางแบบนี้นะคะ เป็นลายโอ่งแล้วก็ ลายตัวนี้ค่ะ สร้อยข้อมือ2บาทแบบที่19นะคะ เวลาใส่ออกมานะคะตัว H ทางด้านหน้านะคะก็จะค่อนข้างโดดเด่นมากๆนี่ค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวสายค่ะก็จะเป็นลวดลายที่เราเรียกว่าลายเลสจริงใจนะคะสำหรับลายนี้นะคะก็จะออกเท่ๆผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะคะก็จะเป็นงานเลสแบนๆก็จะมีความยาวอยู่พอสมควรเลยค่ะก็ประมาณสักข้อมือ 14.5 15 16 17 มีหมดเลยนะคะถึง 19 ค่ะ สร้อยข้อมือ2บาทแบบที่20ค่ะตัวนี้นะคะเขาจะเป็นสายเป็นลายแพรผ่าหวายนะคะแล้วก็ตรงกลางเขาก็จะประดับด้วยลายหัวใจค่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนใส่กันค่ะ อีกหนึ่งลายที่ใส่แล้วบอกเลยว่าสวยมากนะคะสำหรับลายหัวใจแพรผ่าหวายนี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวแพรผ่าหวายนะคะเขาก็จะเป็นงานแบบตัดลายให้ด้วยนะคะเงาเงาเงามากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะเวลาตอนเราพลิกลายหรือว่าสมมุติเราใส่ที่ข้อมือใช่ไหมคะก็จะให้แสงเงาที่ค่อนข้างดีนะคะสำหรับหลายท่านเนี่ย จะชอบงานที่ค่อนข้างดูเงาเงาแวบๆนิดนึงนะคะเหมาะมาก เหมาะเส้นนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ77เซนติเมตรค่ะ ลายที่21ลายสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับลายนี้สายจะเป็นลายข้าวโพดนะคะแล้วก็จะมีสีสันสำหรับของตุ้งติ้งเนี่ยทั้งหมด3สีก็คือเขียวชมพูและแดงค่ะเรามาดูงานแบบเต็มๆเส้นนะคะบริเวณหัวก็จะจับด้วยลวดลายแบบตอกลายไทยค่ะสีแดง เส้นนี้สีเขียวค่ะ เส้นสีชมพูค่ะ สายจะเป็นลายข้าวโพดคู่นะคะ ตัวลวดลายก็จะเป็นลายประมาณนี้ค่ะพลิกให้ดูด้านหนึ่งนะคะ ลายสวยมากๆค่ะแล้วก็ก่อนที่จะมาถึงห่วงบริเวณตรงกลางนะคะก็ทำการจ้ำสายตัวนี้ก็ ทำไว้ประมาณสัก8 มิลนะคะแล้วก็เป็นห่วงห้อยตุ้งติ้งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดถูกใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเราไว้ได้นะคะจะได้ไม่พลาดรับชมลายสวยๆกันต่ออย่างต่อเนื่องเลยนะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามคลิปถัดไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะ